เปิดข้อความแรก ท่านอ้น โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กแล้วหลังกลับไทย จากกรณีวันที่ 6 สิงหาคม 2566 ท่านอ้นท่านชายวัชเรศวิวัชรวงศ์เดินทางกลับมายังประเทศไทยท่ามกลางประชาชนที่ไปรอต้อนรับที่สนามบินสุวรรณภูมิ และมีการเผยแพร่คลิปท่านอ้นกลับไทยออกมาเป็นโลกออนไลน์ในขณะนี้ ซึ่งนักข่าวชื่อดังอย่างวาสนานานุ่วมก็ได้โพสต์ถึงเรื่องนี้โดยระบุว่า ท่านอ้น ท่านวัชรเรศวิวัชรวงศ์กลับไทยครั้งแรกหลังจากมีข่าวในบรรดาคนไทยในอเมริกา มาระยะหนึ่งแล้วและน่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นตามมานั้น ล่าสุดในเฟซบุ๊กของท่านอ้นวาชรซอนวิวาชรวงศ์ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความครั้งเป็นภาพที่ท่านนั่งรถตุกตุกพร้อมระบุข้อความว่า แบงคอกตุกตุกซึ่งภาพดังกล่าวมีผู้เข้ามาแสดงความเห็นพร้อมแชร์ต่อออกไปเป็นจำนวนมาก